ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่ของเราหน่อยครับนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย และเป็นตัวใหญ่ที่สุดของคูโบต้านะครับ เป็นรุ่น ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ มาดูจุดเด่นแรกกันเลยนะครับ จุดเด่นแรกของเขานั่นก็คือระบบเครื่องยนต์ common rail นะครับ พร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แรงเต็มกำลังแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับหน้ากว้างนะครับ ยาวถึง สาม เมตรนะครับ ต้องบอกว่าเกี่ยวไวทันใจแน่นอนนะครับสำหรับรถเกี่ยวรุ่นนี้ของเรานะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เรายังออกแบบนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับ ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ถ้าเราดูมองดูดีๆนะครับ จะทรงเหมือนกับรถถังเลยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงล่างของเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาแปลงเล็กนะครับ หรือว่านาหล่มนะครับ ตัวนี้ก็สามารถออกแบบนะครับ ให้สามารถใช้งานได้นั่นเอง พร้อมกับนะครับความแข็งแกร่งของช่วงล่างเนี่ยเพื่อรองรับนะครับ การบรรทุกของข้าวหรือตัวรถเนี่ยนะครับ มี roller ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ย track ตัวนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยมาตรฐานสูงอยู่แล้ว สี่สิบ เซนเนาะนะครับ ยังสามารถยกสูงเพิ่มขึ้นอีก สิบ เซนนะครับ ด้วยระบบ auto Monroe นะครับ ระบบตัวนี้เนี่ยจะรักษานะครับ ระดับแนวระนาบนะครับของหน้าหัวเกี่ยวนั่นเอง แต่นะครับในส่วนของฐานล้อเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถนะครับปรับขึ้นซ้ายขวาได้นะครับ ตามสภาพของแปลงนาที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นนี้ของเราเนี่ยถังสามารถบรรจุได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโล และสามารถใช้งานได้ยาวๆด้วยความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร ใช้งานยาวๆไหมครับ และที่สำคัญในช่วงของการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวมันน้อยเนาะนะครับ เราต้องจอดรถบ่อยเสียเวลาเข้ามาปัดฝุ่นใช่ไหมครับ รุ่นนี้ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า เราออกแบบมาใหม่ ให้รถสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ นั่นก็คือมีการขยายแผงหม้อน้ำนะครับ ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญมีพัดลมหมุนย้อนทิศทางนะครับ โดยที่ท่านเนี่ยสามารถขับเกี่ยวต่อได้เลย โดยไม่ต้องจุดรถนะครับ พัดลมก็จะเป่าฝุ่นที่ติดตรงตะแกรงนะครับ ตรงแผงหม้อน้ำออกนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือจุดเด่นต่างๆนะครับ ของรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่น ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ แรงครบจบเรื่องงานเกี่ยวครับ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดเนาะนอกจากรถเกี่ยวแล้วเนี่ยเรายังมีนะครับ รถสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจอยากทดลองขับนะครับก็สามารถไปทดลองได้สถานีรถเกี่ยวนั่นเองนะครับจะมีทั้งสถานีทดลองขับแล้วก็ขับกันจริงๆนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับฝุ่นเยอะกันนิดนึงนะครับพร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันหรือยัง ด้านหลังผมอะพร้อมหรือยังฝากดูให้หน่อย <laughs> โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นมาพบกับสินค้าใหม่อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ แอล ห้าสองสองแปด เชิญเลยครับ ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ของคูต้าหน่อยครับนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ จุดเด่นแรกของเขาเลยนะครับนั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับต้องบอกว่ามีสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับต้องบอกแรงทรงพลังและประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีนะครับคูโบต้า Active นะครับ Dynamic Valve นั่นเองนะครับต้องบอกว่าแรงทรงพลังและประหยัดน้ำมันนะครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับรูปโฉมใหม่นะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับทันสมัยมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี นะครับเพียงแค่ท่านเนี่ยบิดสวิตช์กุญแจเนี่ยครับต้องบอกว่าไฟ daytime ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยให้ดูดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูจุดเด่นตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือระบบการแจ้งเตือนนะครับเมื่อกรองอากาศมีการอุดตันนั่นเองนะครับเราไม่ต้องลงมาเพื่อเปิดฝากระโปรงดูนะครับเราสามารถดูที่บริเวณหน้าปัดได้เลยจะมีการแสดงโชว์ถ้าเกิดว่ามีฝุ่นไปอุดตันนะครับตรงกรองอากาศนั่นเองนะครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังมีนะครับในการออกแบบท่อแบบใหม่เพื่ออะไรครับเพื่อลดนะครับความร้อนเนี่ยจากท่อไอเสียเนี่ยที่จะ กระจายเข้าสู่ผู้ขับขี่นะครับ อันนี้เราก็ปรับองศามาใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เราก็ยังออกแบบเบาะออกมาใหม่นะครับ เป็นเบาะตัวใหม่เลย ไว้สำหรับโอบรับสรีระด้านหลังนะครับ แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนางานมันหรืองานไร่อ้อยนั่นเองนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ และจุดเด่นนะครับที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้านั่นก็คือความคล่องแคล่วความสะดวกสบายนะครับ นั่นก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นระบบเกียร์ synchro gear shift นั่นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์หลักเนี่ยได้อย่างนุ่มนวลนะครับ ลดอาการเสียงดังเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์นะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ในการใช้งานของเราเนี่ยในการกลับหัวงานนะครับ หรือว่าเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่ นั่นก็คือระบบเกียร์ synchro shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนั่นเองนะครับ และจุดเด่นตัวสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเนี่ยเสริมความแข็งแกร่งตรงจุดอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไถนานะครับ ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็พัฒนาออกมานะครับ ให้จุดต่อพ่วงทั้งสามจุดเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับ และแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือจุดเด่นต่างๆของแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ ของผมนะครับกับทีมงานก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ